ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย 30 ขวัญก็ให้มามวลเฮา 90 ขวัญก็ให้มาอยู่เสื้อมาอยู่เนื้อในคิง ทั้งขวัญแข้งก็ให้มาสมแข้งอยู่ลีลาลีลาลีลัน ลีลาลีลาลีลัน ลีลาลีลาลีลัน ทั้งขวัญขาก็ให้มาสมขาอยู่ลีลาลีลาลีลัน ลีลาลีลาลีลัน ลีลาลีลาลีลัน ขวัญเที่ยวกลางคืนอยู่นำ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  นำนำ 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 ว่าเหนือเหนือ ว่ามันเยินนะ อันนะเอ้ยนะ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย มาทางขวัญผู้เป็นคาบนั้นให้เจ้ามาดูแว่นไว้ มาทางขวัญผู้เป็นหวัดและเป็นไอให้เจ้ามาเนียมวนเฮา มาทางขวัญผู้เฒ่าเฒ่านั้นนะให้คอยสักไม้ค้อนเฒ่ามาตามหลังอยู่จุ่ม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  จุ่ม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  จุ่ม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  จุ่มจุ่ม ว่าเหนือเหนือ ว่ามาเยินนา ขวัญเอ้ยลา มานำทางเป็นคนทอง มานำทองเป็นคนทาง มานำทางเส้นกว้าง ไม้ไขว่ควางหนามหนา บาดว่าน้ำล้นห้วย ขอให้ขวัญเจ้านี่คอยลอยมานา บาดว่าน้ำท่วมภูท่วมดอย ขอให้ขวัญเจ้านี่ขี่ไม้งิ้ว ลมพัดสีกิ่วกิ่ว ลมพัดสีกิ่วกิ่ว กิ่วกิ่ว ขวัญเจ้าให้ตาวมาเดินเด้อ ว่านั้นแล้วล่ะ คันแม่นขวัญเจ้าบ่มามื้อนี้ แดดเดือน 3 สินำจีเจ้านี่แล้วขวัญเอ๋ย คันแม่นเจ้าบ่มามื้อนี้ แดดเดือน 4 สินำฆ่าเจ้านี่แล้วขวัญเอ๋ย เหิงปานใดเด้นอ จั่งสิฮอดเดือน 5 เมษายนต้นปีใหม่ แสงอาทิตย์พันแห่งไหม้ แมงขี้ไห้พันแห่งตอม ฝูงหมู่นกน้อยฮ้องกี้กลางละสังกา เขาก็ละเสียงชวนกันบินเมือนอน สิงาค้อนไกวพร้อมนา โอ้เอ้ย โตมันสิว่ามาแล้วนะขวัญเอ๋ย ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย มานำทางเป็นคนทอง มานำทองเป็นคนทาง มานำทางเส้นกว้าง ไม้ไขว่ขวางน้ำหนา บาดว่าน้ำล้นห้วย ขอให้ขวัญเจ้านี่คอยลอยมาเด้อ เด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย มานำทางเป็นคนทอง มานำทองเป็นคนทาง มานำทางเส้นกว้าง ไม้ไขว่ขวางน้ำหนา บาดว่าน้ำล้นห้วย ขอให้ขวัญเจ้านะนี่คอยลอยมานะ ว่ามากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเฒ่าเอิ้นจ้อยจ้อย หมอเฒ่าเอิ้นจ้อยจ้อย จ้อยจอละจอละจ้อย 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 ว่ามา นนะ เดินเนอ ว่านั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ้ายอ้อมแก้วมงคล บุญคุณดีดูอาจผูกขวัญพาดเอาแขน ว่ามาเยอนา ขวัญเอ๋ย คันแม่นผูกเบื้องซ้าย ขอให้ขวัญท่านนี่มาก็มาเยอะ คันแม่นผูกเบื้องขวา ขอให้ขวัญคณะพี่น้องนะ ที่มาฮ่วมบายศรีนี่มีอยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์ มาทุกตนทุกคนก็ปูเถินนะ ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมือหน้า เจ้าอย่าได้ถอยซ้าเสียสี ขอให้มีอายุยืนยาว อย่าได้สั้น มั่นให้เจ้ามั่นปานงามเขากวาง มั่นให้เจ้ามั่นปานทางหมูถอกเถื่อน มั่นให้เจ้ามั่นปานเขื่อนสร้างโฮง มั่นให้เจ้ามั่นปานโป่งสร้างล้อ มั่นให้เจ้ามั่นปานก้อนหินแดง แข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลาด สูงเทียมอาจเขาสะเมน ใหญ่เพียงตอขวัญเจ้านี่อย่าได้หัก ใหญ่เพียงหลักขวัญเจ้านี่อย่าได้ค่อน อย่าได้หม่นเหมือนตอง อย่าได้หมองเหมือนเถ้า อย่าได้เฒ่าเก่าเสียสี ขอให้ขวัญคณะพี่น้องนะ ที่มาในมื้อนี้ มีตั้งแต่อายุวรรณัง มีสุขังพลังนะ ขอให้ตั้งเที่ยงมั่น โอ้ย ดอมท่านจงเจริญ โอ้ย ดอมท่านจงเจริญก็ปูเทิน สาธุ เป็นการฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมบทสูตรขวัญนะครับ กะสับเปลี่ยนเวียนไปนะครับ บทนั้นใส่บทนี้ บทนี้ใส่บทนั้น ผิดพลาดประการใดก็ขอโอกาสนำนักปราชญ์ราชเมธีทั้งหลายเด้อนะครับ ผู้ข้าผู้เด็กน้อยหัดใหม่ใหญ่รุ่น ขอโอกาสอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม สาธุ